ครับ สวัสดีครับ พบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับมาดูรถเข็นมันแรงๆกันต่อเลยครับ
การจะทำ น้อยอัดคลิปไปหมดแล้ว ว่าแล้ว เสียค่านี้ให้ลุงน้อยกันบ้างเลยวะ ค่าลบคลิป
บอกไอ้แนนบอกอยากรู้ไอ้ดีไปดูคลิป
ใช่ เดี๋ยวมันผ่อนนานๆผ่อนไง
ขายตัวเลยสาย
เราไม่เอามาแถวมา ขายมาเหี้ย
ก็จอดแค่ตรงนี้ก็หมดแล้วนะ
ไอ้ที่ว่าตัวมันเอาลงหมานะมันไม่ได้ขาย
มันถอดตูดได้เปล่าจะกดคอดู
ถอดไม่ได้รักเสียไฟฟ้าเลย
ไอตัวที่มันมาขายให้เราว่าถอดตูดได้โน่นจะมาขายหน้าบ้านนะ จะโทรมาทวงตังค์เลย
มันก็ออกนะ ตอนนี้ก็เริ่มออกจากไร่กันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นท่อนาทุกคนนะ แต่ที่กว้างๆเลยนะ เดี๋ยวช่วงขึ้นเดี๋ยวก็ต้องรอรถไถก่อนนะ ช่วงขึ้นนะ ก็เดี๋ยว RT ก็ยังไม่ออกนะ ไม่รู้คันไหนจะขึ้นก่อนนั้นก็นะเดี๋ยวค่อยดู น่าจะเป็นคันนี้นะน่าจะขึ้นก่อนจ่อแล้ว จ่อไว้นะ เนื้อในคันก็ เดี๋ยวก็ออกมานะ ก็ชันนะทุกคนนะ ชันนะทุกคนนะ นี่ก็อยู่เป็นช่วงใกล้ๆท่าทรายนะนี่เขาก็มาตักลูกลังรถตักลูกลัง ต้องเปลี่ยนนะทุกคนนะต้องใช้โซ่ดึงขึ้น ดัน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 ตูด ดันตูดจะไหวไหมไม่รู้นะเดี๋ยวลองนะ ไม่ไหวนะทุกคนนะต้องดึงต้องดึง ต้องดึงหน้า ก็ชันมากนะทุกคนนะ ไม่ไหวนะทุกคนนะ ต้องใช้โซ่ ต้องเปลี่ยนนะต้องใช้โซ่นะทุกคนนะ ใช้โซ่ขึ้น
ฉีกมาแล้วมั้งยางอะ
ก็บอกยาค่ะตั้งแต่ทีแรก มีด้วยหิน
ดึงสโลขึ้นไปเลย
ไปว่ากันได้เลยแบบ เฮ้ยเป็นเกียร์อะไรนะบอกด้วย
ขึ้นง่ายๆนะทุกคนนะ
กลับลงไปไหมเนี่ย
ไหนแล้ว
เฮ้ยรถไหลรถไหล
เฮ้ยรถไหล
เฮ้ยล่วงแล้ว อย่าเบรกไว้
อย่าเบรกนะทุกคนนะอยู่เลย
ได้ขึ้นมาค่ะ ได้ด้วย
ชันนะทุกคนนะทางช่วงขึ้นนี่ชันๆเลย ก็ถอดลงไปโซ่เกาะจากล่างเลยนะ ลากมาทีเดียวเลย การโน้นต้องใส่ต้องลากออกถอยหลังก่อนนะ ชันนะทุกคนชันมากเลยเนี่ย เบรกแน่นอนเลยนะ เบรกนี่เหยียบไปอยู่ชึกเลย เดี๋ยวมาดูขันของเจ้ามิตรนะกำลังถอยหลัง แต่จะถอยไม่ขึ้นก็ถอยไม่ขึ้นก็ต้องดึงนะเดี๋ยวโซ่ดึงถอยหลังดึงออก กว้างมากนะทุกคนนะลานกว้างมากเลยที่ตรงนี้ ก็ดูแล้วก็จะวนนะทุกคนนะดัน ดีโกนะทุกคนนะ โหกว้างนะทุกคนนะมาเต็มคันนี้ก็กว้างนะมาเต็มถนนเลย ก็ออกแล้วนะทุกคนนะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ